เดี๋ยวกูฟ้องเลย อืม ขอบคุณค่ะ จะไปปิดกั้นได้ยังไงมันอยู่ที่บุญสัมพันธ์ที่ทำร่วมกัน เอฟ ศิลปินของแต่ละท่านเขาไม่เข้าไปเออเขาเขาไม่ข้ามฝั่งกันหรอก ใครมาใหม่ก็ต้องสร้างตัวตนเองทุกคนต่างมี เอฟ ซี มากน้อยแล้วแต่วาสนาของแต่ละคน ถูกต้องพี่สงบ อ่า ถูกต้องนี่คอมเมนต์ที่ดี แล้วทุกคนจะใครจะมีบ้านฮักพ่อฮัก ทุกคนเด็กในวงเขามีบ้านเขามีพ่อฮักแม่ฮัก แต่ละคน คือมันก็ไม่เคยมีประเด็นมานะ ทุกคนก็มีพ่อฮักแม่ฮัก พักวงปิดวงทีหนึ่งเขาก็มีมาลัยกันล้นคอกันแทบทุกคน ไม่เห็นมันมีประเด็นอะไรเลย แล้วทำไมต้องมีประเด็นกับน้องคนนี้คนเดียว เด็กคนนี้คนเดียว กูก็ละงืดงืดจริง ๆ เลย วันที่สิบแปดถ่าย เอ็ม วี วันที่สิบเก้าเออปล่อย teaser วันที่สิบแปดวันที่สามสิบเออ ปล่อยเพลง อืม ขอบคุณค่ะ ทุกคนเข้าใจกันหมดแล้วนะคะผ่าน อย่าให้ลูกสาวเราไปลำบากเลยค่ะ ตั้งวงเอง อืมอืมรถรู้ลำบาก <laughs> ลำบากแน่นอน อย่าเลยค่ะ อืม ดูน้องโจสิ อ่า ดูน้องโจเป็นตัวอย่าง เหนื่อยไหมล่ะ เหนื่อย อืม มีวงสองมายิ่งเหนื่อย จะหลับก็ไม่ได้หลับ จะนอนก็ไม่ได้นอนนะ จะนอนก็ไม่ได้นอน จะกินก็ไม่ได้กิน อืม จะกินก็ไม่ได้กิน เห็นแล้วก็สงสาร อืม สงสารจับใจ อืม หลังเวทีไม่มีหลับ มีเวลานอน เออ คนนั้นก็มาสมัคร พี่รันก็ไม่รู้ อืม นี่แหละ คำว่าพอ อืม เราต้องรู้จักคำว่าพอ พอพาน ออ่าง อืม อืม สิบเจ็ดชั่วโมง มะเดี่ยวแสนรัก เอ่อ ผู้จัดการบอสโจเหมาลงหนังหนึ่งรอบในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทให้แฟนๆได้ชม ภาพยนตร์สาวน้อยถ่ายเดือนพฤษภาฉายทั่ว เอ่อ ฉายทั่วประเทศเดือนพฤศ พฤศจิกายน เฮงๆปังๆ ฝากกดติดตามบ้านฮักมะเดี่ยวด้วยนะจ๊ะ อ่า ฝากไปด้วยจ้ะน้องมะเดี่ยว อืม แล้ว ยี่สิบสอง ชั่วโมง นี่บอสโจ บอสโจเขาพิมพ์ลงชุมชน อ่า แต่ละวันจะมีเด็กใหม่มาสมัครหลังเวทีเยอะมาก หลายคนถามว่าบอสโจเหนื่อยไหม เหนื่อยจ้ะ อืม แต่ละวันหลัง แต่ละวันหลังจากเหนื่อยกับงานแล้วต้องมานั่งสัมภาษณ์ นั่งถาม นั่งฟัง นั่งคุย เอาตรงๆ ตอบตรงๆ เหนื่อย แต่มาคิดและหลับตาลง ผมจะนึกอยู่เสมอ คือเด็กมาสมัครกับเราล้วนมาศูนย์ มาจากศูนย์ทั้งนั้น บางคนก็มาตัวคนเดียว บางคนก็มากับเพื่อน บางคนก็มากับพ่อแม่ เหมารถนั่งรถนั่งเครื่องมาหลังเวทีสาวน้อย เพื่ออยากเจอพ่อโจ เพื่ออยากจะร้องเพลงให้พ่อโจฟัง และหวังจะมาขอฝากอนาคตฝากความหวัง อันนี้ถูกนะ อืม ฝากความหวังฝากอนาคต กับพ่อโจเนี่ย หรือมาพึ่งพ่อโจหรือจะมาหวังขอให้สถานที่ยืนบนเวทีสาวน้อยเพื่อได้มีงานทำผมเข้าใจความหวังของลูกๆทุกคน คำว่าลูกๆก็คือลูกวง ไม่ใช่ลูกบุญธรรม เด็กใหม่ๆที่จะเข้ามาให้ ให้ให้เข้าใจในจุดนี้ด้วย นะ อืม พ่อโจเหนื่อยขนาดไหนก็ต้องคุยต้องสัมภาษณ์เพราะอยากให้ทุกคนได้สมหวังดั่งใจปอง และขอให้ทุกคนโชคดี และอยากให้ทุกคนสำเร็จ นะลูกๆบางคนยังไม่ถึงเวลาก็พยายามฝึกฝนตัวเองแล้วมาหาพ่อโจใหม่ บางคนที่รับแล้วขอให้ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานให้นึกถึงวันแรกๆที่ย่างก้าวเข้ามาสมัครวันแรกกับพ่อโจ เออ พ่อก็ขอบคุณลูกๆที่จะคิดมาสร้างสรรค์ผลงานฝากอนาคตไว้กับวงสาวน้อยกับพ่อโจ จากใจโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง เห็นไหมล่ะ อืม เหนื่อย สงสาร อืม เหนื่อยไหม อืม เหนื่อยสิ ขนาดพี่รันทำงานสองล้าน วิ่งสองล้านพี่รันเหนื่อยเลย ไม่ต้องทำอะไร อืม แค่ล้างถ้วยล้างชาม ชงเหล้า อยู่หน้าหน้าเคาน์เตอร์ เสิร์ฟ เออ เอาของเสิร์ฟไปให้แขกๆ แค่นั้นแหละ ยืนคุย เหนื่อย อืม ขอบคุณ ขอบคุณครับพี่เขาวง อืม สงสาร สงสาร เด็กๆทุกคนมาหางานทำ มาหาโอกาส เพราะฉะนั้น แม่ฮัก พ่อฮัก แม่แม่ต้องการจะดันเด็ก ต้องดันไปทางในทางที่ถูกทาง ต้องรอจังหวะ ต้องรอโอกาส อืม และอย่าสร้างประเด็นต่างคนต่าง ต่างคนต่างดัน ต่างคนต่าง คุณชอบใครคุณก็ไปเชียร์คนนั้น เออ คุณจะดันใครคุณก็ไปดันคนนั้น ไม่ต้องพากถึงแต่ละช่องแต่ละช่องเขาไม่ต้องเอ่ยถึง อืม มันจะดีที่สุดไง อืม น้องทูมูดข่าวด่วน เอฟ ซี พลังเงียบทั่วโลกเตรียมตัวจัดการสายป่วนจ้ะ โอ้ ขอบคุณมากค่ะ จัดการเลยค่ะ อืม กลุ่มพลังเงียบปรากฏตัวได้แล้วค่ะ จัดการสายปั่น อืม สายปั่น เออ สายปั่นจ้ะ สายปั่นสายเสี่ยม อืม ขอบคุณมากค่ะ พี่เขาวงกดไลค์กดแชร์และค่อยตามดูลูกสาวคนเดียว อืม คนอื่นไม่ดู ขอบคุณค่ะพี่สมจิต แม่สมจิตขอบคุณมากค่ะ ดีแล้วล่ะค่ะ รอบหน้าเดี๋ยวจัดพระพุทธชินราชอีกห้าองค์ หลวงปู่ทอง เออ สามองค์ ชัดเจนครับ โอเค แอดเกียงสาธุบุญด้วยจ้ะ อืม ไม่มีเวลานอนมีแต่ดูลูกสาว โอ้ ทั้ง เออ คนที่สี่สุดยอดจ้ะ อือหือ พี่สุริยศักดิ์ มูลค่าของอีหลาสูงอย่างเปรียบเทียบเลย จบค่อยๆก้าวไปค่อยๆเดิน ถูกต้องน้องอานนท์ อืม แล้วก็เนี่ย แล้วก็เนี่ย เอฟ ซี เนี่ย ก็ต้องมาชี้แจงอะนะ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง ปิดกั้น น้องใหม่ เอ่อ เด็กๆนะ ปิดกั้นโอกาสโอกาสเด็กใหม่ อืม ก็ต้องถามว่า มันไปปิดกั้นตรงไหน เอฟ ซี ลูกสาวเราเนี่ย ต้องถามว่าปิดกั้นตรงไหน อืม น้องใหม่เด็กใหม่ที่เข้ามาเด็กใหม่ๆ หรือน้องใหม่ที่เข้ามาในวงลำเพลิน เออไม่ไม่ว่าจะเอ่อวงสาวน้อยลูกสาวเราก็น้อมรับรับเลยค่ะ รับเลยค่ะพ่อรับเลยรับเลยรับเลย อืม แล้วไปปิดแล้วไปปิดกั้นตรงไหน ปิดกั้นเด็กใหม่ กลัวเด็กใหม่จะได้แสง กลัวเด็กใหม่จะดังกว่าอุ๋งอิ๋ง กลัวจะเด็กใหม่มาแทนที่อุ๋งอิ๋ง พี่รันถามเนี่ย เอฟ ซี ของลูกสาวค่อยเนี่ย เอฟ ซี สาวน้อยเนี่ย เอฟ ซี กลุ่มพลังเงียบเนี่ย มันไม่มี แล้วตอนนี้ลูกสาวของค่อยก็ติดลุมบนไปแล้วครับ ติดลุมบน อยู่ที่อยู่ลุมบน แล้วก็เด็กใหม่ๆที่กำลังกำลังก้าวตามมากำลังก้าวมาตามมาตามมาทีหลัง ลูกสาวเราเดินก้าวหน้าตลอดพัฒนาตลอด ไม่เคยก้าวถอยหลัง มีแต่พัฒนาตัวเองเสริมส่งเสริมส่งตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาก้าวไปเรื่อยๆไม่ได้เคยไม่ไม่ไม่เคยเดินถอยหลังเลยลูกสาว อุ๋งอิ๋งเนี่ย เด็กใหม่ก็ตามหลัง ขอบคุณค่ะแอดต้น เรามีเป้าหมายที่จะแซง เรามีเป้าหมายที่จะแซงและต้องทำให้ได้ น่ากลัวไม่ใช่คนที่อยู่หนึ่งมาแรง